มันมีปืนอีกตัวนึงนะครับ มันเป็นปืนที่ไม่ได้อยู่ในกระแสนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมยิงปืนมาสักพักผมถือว่ามันเป็นปืนที่ยิงดีมากนะครับ ยิงดีมากแล้วก็ยิงนุ่มมาก แต่หลาย ๆ คนเนี่ย ไม่ค่อยเห็นมันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าปืนกระบอกนั้นคือปืนอะไรนะครับ ผมใช้มันอยู่ด้วยนะครับผมก็ใช้มันอยู่ด้วยใช้ยิงเล่นใช้อะไรเป็นปืนที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงเลยล่ะระบบความปลอดภัยสูงเลยนะครับน่าใช้เลยแหละอีกกระบอกนะครับไม่ได้แพ้ปืนยี่ห้ออื่นปืนอะไรเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ <laughs> มันคือ PX4 นั่นเองฮะเป็นปืนที่ผมชอบตัวนึงเลยนะครับยิงนุ่มมากนะครับแล้วก็กลไกก็ระบบกลไก มีเซฟมีรถนกระบบความปลอดภัยเนี่ย 100% นะครับเป็นปืนอีกตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับตัวนี้นะครับสวัสดิการเนี่ยขายอยู่ 39,900 บาทซึ่งก็ถือว่าถูกนะฮะถูกสมัยก่อนเนี่ยปืนตัวนี้ 50,000 นะครับ 50,000 เดี๋ยวนี้เหลือ 30,000 ปลายๆ นะครับเป็นปืนที่ยิงดีเลยแหละลำกล้องระบบ โรเตอร์หมุนนะครับโอเค ยิงดีไหมเดี๋ยวผมมาลองยิงให้ดู นะครับโอเคครับ เดี๋ยวปืนก่อนฮะปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมยิงสัก10 กว่านัดแม็กนึงแล้วกันนะครับ ที่ผมใช้ยิงเล่นใช้อะไรฮะ PX4 Storm ครับ 39,900 บาทสวัสดิการกรมการปกครองนะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากสนใจปืนคุณภาพอีกตัวหนึ่งก็ติดต่อได้ที่สำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนนะฮะคลังจ่ายปืนสนสหรือติดต่อไปที่ร้านปืนเอกพัฒน์ก็ได้นะครับก็คือ มีเหมือนกัน